Process ของหลังกล้องเนี่ยมันยากไหมครับหมายถึงว่าเฮ้ยถ้าวันหนึ่งเราเล่นบทนี้ไม่ได้แล้วเขาจะต้องทุกคนรอเราอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยมีความกดดันยังไง
ความกดดันมีแต่ว่าถ้าเรา ชินกับมันน่ะเวลาเราอ่านบทที่บ้านเราอ่านแล้วซ้อมแล้ว
อืม
เราคิดเราจะวางภาพในหัวแล้วว่า
ครับ
เราจะโกรธประมาณไหนเราจะพูดจังหวะยังไงจะเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้อย่างนี้อย่าเพิ่งไปวางเพราะว่าสุดท้ายท้ายสุดก็อยู่ที่ คนเขียนบทและผู้กำกับที่อยู่หน้าเซตเขาจะมาบอกเองว่าเขาอยากได้แบบไหน
อ๋อ
ถ้าเราไปวางทุกอย่างไว้ก่อนน่ะแล้วเราเมมไว้ในหัวแล้วว่าไปถึงหน้าเซตแล้วอ่ะมันไม่ใช่สิ่งที่ผู้กำกับเขาต้องการอ่ะเขาจะมาเปลี่ยนเราเนี่ยเปลี่ยนยากแล้ว
อืม
เราเดินเข้ามาเสร็จพวกเขาก็บอกจำไว้นะว่าอยู่เดินมานี่ พูดตรงนี้พูดกับไผ่ว่าอะไรพูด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 เดินทะเลาะทุบโต๊ะ แค่นี้เดินออกใช่แต่ว่าเวลาเราเข้ามาปุ๊บเรามีอารมณ์ของเราในบทละครบทสนทนาเราโกรธเราชี้หน้าเสร็จปั๊บจับแก้วกินปั๊บปุ๊บปั๊บวางคุยแป๊บนึงปั๊บเดินออกตอนชี้นิ้วตอนอารมณ์ที่เราด่าเขาเนี่ยนิ้วขึ้นมาชี้ตอนไหน
อ๋อต้องจำได้ อืม อืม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  อืมอืมอืม ต้องจำ
แก้วจับตอนไหนที่ทุบโต๊ะคือตอนไหนเพราะฉะนั้นยูต้องย้อนกลับไปเลยว่าเทคแรกที่เล่นเอาไว้อะ
เป็นยังไง
เล่นเอาไว้ยังไงเขาก็จะเอาคอมพิวเตอร์มาให้ดูเลย
โอ้ โห
มันจะไปยากตรงนั้นนะ
สุดยอด